โอ้ธรรมดาที่ไหน
มาถ่ายรูปไว้ด้วยเลยเดี๋ยวได้ถ่ายรูปให้อยู่นั่นแหละ ปลาเยอะหมูเยอะกว่ารอบแล้วอีกจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้มาหาน้องสาวครับ น้องสาว เป็น ชาวสป.ลาวครับ แฟนอยู่ที่นี่ฮะ จะพากันไปหว่านปลาครับ ก็รอติดตามฮะ บ้านน้องจะมีต้นไม้ขายด้วยครับเนี่ยเยอะแยะเลย นี่ฮะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรมั่งเนี่ย ตื่นหรือยังนะ
เดี๋ยวก็เดือดกินแล้วมั้ง
ไหนวันนี้ตูนมันจะขายดีไง
ออกทางนี้ค่ะ โอ้ไปด้วยน่ะ
มาถึงบ่อแล้วครับ เดี๋ยวไปดูสระปลากันนะ นี่ฮะบ่อปลา ยายสวัสดีครับ เขากำลังให้อาหารอยู่เลย
ยาย ปลาไข่ ปลาซัด
มา
หน่อไม้หน่อใหญ่
ฮะ
ยิ้ม ปลาใช่ไหมนะ
โอ้ธรรมดาที่ไหน
เดี๋ยว เอาไปกี่ตกสระตกตะโกนตกอันนี้
คนที่ทำอะไรกิน
ดึงไป ดึงให้มันตึงๆดึงไม่ต้องตึงมาก เพราะเขาจะดึง
โอ้ยเจ็บทมอ
เออทำไมมีแต่ทำไม
มันติดปลา
กี้อันนี้ถ่ายดีๆ
แหเดียวใช่ไหม
ปลาเล็ก ปลาเล็กด้วยเอาปลาเล็ก
ให้มันลง
ปลาปลาปลา
ถ่ายดี
ถ่ายอยู่นี่
ปลา
โอ้ดูดิ
ปลาปลา
ๆว้าวได้เยอะเถอะ
ปลาปลาปลา
ยกขึ้น ว้าถ่ายรูปไว้ด้วยเลย โอ้ทำไมได้เยอะเถอะ ได้เยอะเถอะ โอ้ไม่รู้
ดูดิดูดิดูดิ
ปลาเยอะ
ปลาเยอะๆโอ้
ว้าว
ใครจะทุงเองนะ
ไอ้ชัดเลย
จับมือจับมือ
ดึง
ถือไปทางนู้นถือไปเอาใส่กระมังทางนู้น
ไปถือ
ดึงขึ้นให้สูงๆมันจะได้ปลดง่าย
ด้วย เป็นอะไร มันฝนตกเลย ประกอบ
บรรยากาศดีมาก ดูสิ ไปหว่านแหสองแล้วพี่เอาเฟซหนูไลฟ์สดได้ไหม โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวดูท่าหวานก่อน
โอจะแน่นอนจูน
And his name is John C.
แน่นอน ขึ้นได้มั้ง อันนี้น่าจะไม่ติดเหมือนสระใหญ่เนาะ
รู้ได้ไง
โอ้ สัญญาณเตือนแล้ว สัญญาณเตือนแล้วสงสัยได้สองตัวแฮสองคอยดูว่าจะได้เท่าไหร่ ยุกขึ้นไว้เนี่ย คิดว่าเยอะเกินยุกไม่ขึ้นนะ
ไหนเกือบเท่าตัวนั้นเลย
ใช่นี่ จริงอ่ะ เอาจริงๆโอ้
มันมีตัวใหญ่นะจะบอกให้
โอ้แค่เห็นก็รู้แล้วว่าตัวอย่างใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่
โอ้
เห็นไหม
โอ้เดี๋ยวเอาไปย่างกินวันนี้เราจะทำปลาเผาอะไรเยอะโอ้ปลาเยอะหมูเยอะกว่ารอบแล้วอีกจ้าโอ้ โอ้
นั่นตัวใหญ่เห็นไหมน่ะ
ใหญ่มากอ่ะถือเดี๋ยวถ่ายตัวใหญ่สิ
ก่อนวะ
กินก่อนกินก่อนกินก่อนนะ
ตาเอ้ย
ไหนอ่ะปลาตัวยักษ์อ่ะ
เตรียมถุงรอแล้ว
เดี๋ยวก่อนรอบโอ้เนาะคนนี้น่ะ โอ้แห่สองแห่สองหมานหมาน
มือไม่โต จะแสบกี่บ่ล่ะ
มีแต่ดินเลย นี่เนี่ยหนูเอาสองตัวนี้เผาก็อิ่มแล้ววันนี้เนี่ย
ดูดู
คนหวานกินตัวเล็กพอ นี่ ยี่เอา
ไปแบ่งอยู่บ้านนะ
เอาละเนาะอันใหญ่นี่เอาอันใหญ่
อ่ะนี่ครับก็ได้ปลาเลยครับ เราจะกลับแล้วครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยครับและแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ
เนี่ยมาใส่ตรงนี้อยู่หมอ